ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อพันธิพรวงจันเพนสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แนะนำหนังสือโหราศาสตร์กาลชะตานะคะ หรือว่า Horary Astrology เล่มหนึ่งนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นบทความรวมถึงหลักการที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์กาลชะตาค่ะ โหราศาสตร์กาลชะตานี้ถือว่าเป็นโหราศาสตร์ที่สุดยอดของการศึกษาโหราศาสตร์ เพราะว่าเราสามารถผูกดวงแล้วเราก็อ่านเรื่องราวณเหตุการณ์สำคัญสำคัญของเรื่องราวที่เราสนใจณขณะใดขณะหนึ่งได้เพราะฉะนั้นการศึกษาโหราศาสตร์กาลชะตานี้ถือว่าเป็นการต่อยอดความรู้นะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ อาจารย์เองก็ เขียนไว้ในหน้าปกนะคะว่าสามารถประยุกต์ได้สำหรับผู้ที่เรียนโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียนค่ะ หนังสือเล่มนี้เราจัดทำในนามของสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งจองแล้วก็สั่งเข้ามาทาง inbox ของเพจสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทย หนังสือเล่มนี้จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์บ้านแม่มดค่ะ ก็สามารถ inbox มาทางเพจสำนักพิมพ์บ้านแม่มดได้นะคะ ทีนี้ในหนังสือมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเปิดดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าไซส์หนังสือที่เราทำเนี่ยเราจัดทำเป็นหนังสือไซส์ เอ สี่ นะคะ เหตุผลก็คือว่าเวลาเราโชว์รูปดวงเนี่ยค่ะ ลงดวงจะได้มีขนาดใหญ่ๆที่สามารถมองเห็นดวงได้อย่างชัดเจนเห็นไหมคะ เพราะว่าท่านอาจจะอ่านดวงไปตามหนังสือก็ได้นะคะ เพราะว่าในแต่ละเนื้อหาเนี่ยอาจารย์ก็จะมีภาพดวงประกอบเอาไว้ เดี๋ยวเราจะกรีดให้ดูว่าในหนังสือมีอะไรบ้างเห็นไหมและที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับท่านใดที่สั่งทำนะคะ อาจารย์ก็จะเห็นไหมคะว่ามีชื่อกำกับอยู่ด้านล่างของหนังสือเป็นเฉพาะของแต่ละท่านเลยนะคะ ดังนั้นหนังสือก็จะใช้เวลาจัดทำประมาณ สิบห้า วันนะคะ หลังจากที่มีการสั่งจองแล้วก็มีการโอนเงินเข้ามาเรียบร้อยนะคะ หนังสือเนี่ยก็ความหนาประมาณนี้นะคะ ก็ หนึ่งร้อยสิบห้า หน้านะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อการศึกษาโหราศาสตร์กาลชะตานะคะ ดังนั้นอาจารย์เองก็มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะจัดทำหนังสือเพื่อจะประกอบความรู้ให้กับทุกท่านที่สนใจโหราศาสตร์ทั้งสามระบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียน เราสามารถประยุกต์ใช้ได้โดยที่อาจารย์เองก็ จะเขียนกำกับไว้ที่หน้าปกนะคะ ว่าถ้าสามารถประยุกต์ได้สามระบบก็จะเขียนเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยว เราจะให้ทีมงานนะคะขึ้นว่าในเล่มนี้มีสารบัญอะไรบ้าง มีสาระอะไรดีๆ เกี่ยวกับความรู้ที่อยู่ด้านในเล่มนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยติดตามไปช้าๆพร้อมๆกันนะคะ ท่านจะได้ลองตัดสินใจว่าท่านสนใจหนังสือเล่มนี้เพื่อเอาไปต่อยอดความรู้โหราศาสตร์ทั้งสามระบบค่ะ